คำเตือนควรเชียร์ที่ราคาหนึ่งลูกลงมา หากครึ่งแรกไม่มาย้ำครึ่งหลังทันที หากราคาสกอร์สูงแต่เวลาไหลเกิน สามจุดสองห้า น้ำเก้าสิบ ไม่แนะนำให้ร่วมเชียร์นะครับ เพราะหากครึ่งแรกไม่มีประตูราคาสูงในครึ่งเวลาหลังจะไม่สามารถเชียร์ได้ตามแผน โปรดใช้วิจารณญาณในการเชียร์ด้วยความปรารถนาดีจาก สี่สิบห้า นาทีนะครับ
Forever is the strangest thing.
เอาละครับ ก็ต้องขอสวัสดีชาว สี่สิบห้า นาทีทุกท่านเลยนะครับ นี่คือการวิเคราะห์สกอร์ฟุตบอลสูงครึ่งแรก สี่สิบห้า นาที by Steve นะครับ โอเคครับ ก่อนจะพาไปตรงผมวันนี้นะ เราไปสรุปผลตัวที่ให้ไปเมื่อคืนกันก่อนนะครับ ก็ตัวที่ให้ไปเมื่อคืนนะครับ อ่า ลีกเวลนะ อ่า บอลถ้วยของลีกเวลนะครับ เวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านาที เป็นการเปิดบ้านของคาเออร์นาฟอนทาวน์ เอฟ ซี รับการมาเยือนของบาร่าทาวน์ เอฟ ซี คู่นี้เนี่ยก็ยิงครึ่งแรกไปสองลูกนะครับ นาทีที่สิบแปด แล้วก็นาทีที่ สามสิบห้า นะครับ ก็ยิงสองลูกครึ่งแรกแบบนี้ก็กินสิครับ ครึ่งหลังนะครับ ยิงเพิ่มกันไปอีกนะ แล้วก็จบไปด้วยสกอร์หนึ่งต่อสี่นะครับ ยิงห้าลูกนะ ตัวที่ให้ไปเมื่อคืน สำหรับใครที่สนใจเข้ากลุ่มนะครับ ก็แอดมาได้เลยนะ ที่ แอท สี่ห้า โอ วี อี อาร์ แอท สี่ห้า โอ วี อี อาร์ ที่เดียวเท่านั้นนะครับ ในกลุ่มของเราเนี่ยก็จะมีการวิเคราะห์ฟุตบอลนะ มีการแจกเทคนิคต่างๆให้นะครับ แล้วก็มีการเชียร์บอลกันเกือบตลอดทั้งวันเลยนะครับ ใครที่สนใจเนี่ยก็แอดมาได้เลยนะ ต่อไปเราไปสรุปผลงานรวมในกลุ่มเมื่อคืนกันหน่อยครับ ก็ผลงานรวมในกลุ่มเมื่อคืนก็ถือว่าอยู่ในแดนบวกนะ เขียวสวยงามนะครับ โอเคครับ พาไปตัวของผมวันนี้นะ วันนี้เราพาไปกันที่ลีกโปแลนด์ดิวิชั่นสามนะครับ เวลาสามทุ่มตรง เป็นการเปิดบ้านของพิลิก้าเบียโลบลิสกี้ รับการมาเยือนของสวิตโนวีวอร์มาโซวิกกี้นะครับ ก็คู่นี้เนี่ยราคาเนี่ยเปิดมาอยู่ที่ต่อ ศูนย์จุดห้า นะครับ ราคาผู้ถ้าเจ้าบ้านชนะจ่าย สามจุดสามศูนย์ ถ้าเสมอจ่าย สามจุดห้าศูนย์ ถ้าเยือนชนะเนี่ยจ่าย หนึ่งจุดแปดห้า นะครับ แล้วก็ราคาสูงเนี่ยเปิดมาที่ สาม ลูกนะ ก็จากราคาพูนี้นะครับ ราคาพู หนึ่งจุดแปดห้า ของบอลที่ต่อ ศูนย์จุดห้า เนี่ย เป็นราคาใกล้เคียง ขออภัยครับ เป็นราคาที่บ่งบอกได้ว่าบอลต่อเนี่ยจะสามารถเอาชนะราคาไปได้นะครับ ทีนี้เราไปดูกันที่ราคาไหลกันหน่อยครับ คู่นี้เนี่ยราคาไหลขึ้นนะ เป็นต่อหนึ่งลูกนะครับ ราคาพูถ้าเจ้าบ้านชนะจ่าย ห้าจุดศูนย์ศูนย์ ถ้าเสมอจ่าย สามจุดแปดศูนย์ ถ้าเยือนชนะจ่าย หนึ่งจุดห้าสาม ราคาสูงเนี่ยไหลลงนะครับ เหลือ หนึ่ง จุด อ่าขออภัยครับ ไหลลงเหลือ สองจุดเจ็ดห้า นะ ก็จากราคาพูนี้นะครับ ราคาพู หนึ่งจุดห้าสาม ของบอลที่ต่อหนึ่งลูกเนี่ย เป็นราคาที่บ่งบอกได้ว่าทีมต่อเนี่ยจะสามารถเอาชนะราคาไปได้นะครับ ทีนี้เราพาไปดูกันที่สถิติหน่อยครับ สถิติการเจอกันของคู่นี้นะ เคยเจอกันมาแล้วสองครั้งนะครับ ก็ทั้งสองครั้งนั้นเนี่ยเป็นการยิงครึ่งแรก ทั้งสองนัดเลยนะ แล้วก็สองนัดที่เจอกันเนี่ย ไม่เคยจบต่ำกว่าสามลูกนะครับ ก็ยิงกันถือว่าค่อนข้างเยอะนะ ทีนี้เราพาไปดูที่สถิติทีมเจ้าบ้านกันหน่อยครับ สถิติทีมเจ้าบ้านสิบนัดหลังสุดต้องบอกว่าสวยงามมากนะครับ เป็นการยิงครึ่งแรกเนี่ยไปเก้าจากสิบนัดหลังสุดเลยนะครับ ส่วนอีกหนึ่งนัดที่ไม่ยิงครึ่งแรกเนี่ยก็ไปยิงครึ่งหลังเกินสองลูกนะครับ อีกทั้งสิบนัดหลังสุดเนี่ย ไม่เคยจบต่ำกว่าสองลูกเลยสักนัดเดียวนะครับ แล้วก็เป็นทีมที่ยิงค่อนข้างเยอะและเสียค่อนข้างเยอะด้วยนะครับ ทีนี้เราพาไปดูกันที่สถิติทีมเยือนกันหน่อยครับ สถิติทีมเยือนถือว่าค่อนข้างโอเคนะ เคยจบ ศูนย์ศูนย์ เนี่ยหนึ่งนัดนะครับ แล้วก็เคยจบ ศูนย์ศูนย์ ครึ่งแรกแล้วไปยิงครึ่งหลังหนึ่งลูกอีกหนึ่งนัดนะ ส่วนอีกแปดนัดที่เหลือเนี่ยเป็นการยิงครึ่งแรกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ในแปดนัดนั้นเนี่ย ไม่เคยจบต่ำกว่าสองลูกนะครับ แล้วก็เป็นทีมที่ยิงค่อนข้างสม่ำเสมอนะ เพราะฉะนั้นจากราคาและสถิติเนี่ยก็บ่งบอกชัดเจนนะครับว่าวันนี้ทีมเยือนเนี่ย จะมาเปิดเกมรุกเข้าใส่ทีมเจ้าบ้านนะ แล้วก็รับประกันการมีประตูอย่างแน่นอนนะครับ ใครสนใจเข้ากลุ่มย้ำอีกครั้งนะ แอดมาได้เลยนะครับที่ แอท สี่ห้า โอ วี อี อาร์ ที่เดียวเท่านั้นนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ